ไม่หมดเนาะก็เหลือไม่เยอะแล้วละไม่สวยแล้วละในสวนอ่ะ
อืม ครับอ่าฮะ
แต่ว่าโอเคแต่มันเดินเดินโควิดที่ราคาไม่ดีเลย
ครับ อ๋อ <laughs> โควิดหยุดโลก
<laughs> เออตอนนี้ เออตอนนี้ใกล้เข้าพรรษาเออเห็นแม่ค้ามันโทรมาสั่งเออเออก็เริ่มจะขายได้ดีหน่อย
อืม ครับ เออ เออครับแล้วคุณลุงสมศักดิ์ทราบมาว่าทำสวนส้มแล้วก็ยังมีทุเรียนด้วยเหรอ
ไอ้ส่วนนู้นมีทุเรียนนิดหน่อยฮะปลูกไว้นิดหน่อยไว้ทดลองดูฮะห้าต้น
มีไหม มีทุเรียนด้วยอ๋อ หลักแต่หลักก็เป็นสวนส้ม
ครับ
ชื่อชื่อพันธุ์อะไรนะ
หมอนทอง
อ่าอ่าทุเรียนหมอนทองและส้มเราละครับ
ต้นก็พันสีทองแต่ว่า
พันธุ์สีทอง
เดี๋ยวนั้นไปซื้อก้ามาติดละจนพันของกำแพงไปละ
อืม อ๋อ
ไม่ค่อยเหลืองนะที่ขายไปให้เขาดูนั่นนะ
อืม ครับอืมตอนทั้งหมดในนี้ทั้งหมดเท่าไหร่สิบแปดไร่เหรอ
นี่สิบแปด
คุณลุงเดินเดินลองเดินดูข้างในหน่อยได้ไหม
ได้เลยเดินเข้าไปเลย
เออไปไปคุณลุงตามไปคุณลุงนำหน้าเลยกล้องกล้องตามมาครับตอนนี้ไลฟ์สดครับตอนนี้ทุกคนเข้ามาเท่าไหร่แล้วเนี่ยอาจารย์
ยี่สิบ
เพราะว่า
ยี่สิบเนาะ ครับ
ใน
ก็
ที่สปก
ครับไปลุยเลยลุงครับโอ้ก็ดกดกไหมลุงยังไงถือว่าดีไหม
มันมัน ก็ก็ก็พูดถึง
ครับลุงลุงเอาไม้เอาไม้ใกล้ๆปากเลยลุงครับเดี๋ยวเสียงมันไม่เข้า
ก็พูดถึงว่าไอ้ดกที่มันดกเกินละเพราะว่าแต่ว่า
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
เราไม่ได้แต่งมันมันเยอะ
อืม
แต่มันไม่เป็นพวงนะจริงๆนะ
ครับ
เพราะมันห่างๆย้ายกันเนาะ
อืม ครับ โอ
มีแมลงจัดอ่ะบางคนเขาก็ร่วงกันเยอะนะ
้ ครับ อืมครับ มีสิบแปดไร่นะลุงเนาะ โอ้เซียนจังเขาไม่มีหญ้าเลย
รวมรวมทั้งหมด
ครับ
อะไรนะสามสิบ
เราตามมาครับตามลุงสมศักดิ์มา บรรยากาศ บรรยากาศชิวๆนะตามมาอันนี้ไลฟ์สดลุงไลฟ์สดเลย
ครับ ครับครับได้เลย
ครับอืมเนี่ยสวนสวนส้มนะสีทองอ่าที่สุโขทัยนะของลุงสมศักดิ์
ต้นเหนือเนาะ
ครับนี่นี่นี่เยอะเลยนะครับพอลุงใช้มาสมแดงมาก็เท่าไหร่ละสามปีแล้วเนาะนี่ก็จะเข้าปีที่สี่แล้วครับครับพอลุงบอกประหยัดปุ๋ยไปถึงอ่าโอ้โหเยอะเลยจากเคยใช้สามโลนะต่อต้นนะนะเหลือแค่กิโลเดียวโลกว่า
สามส่วนเหลือแค่ส่วนสอง
แล้วแล้วแล้วน้ำนะครับลุงให้น้ำยังไงบ้างเนี่ย ครับกี่วันกี่วันปล่อยทีนะครับลุง
ก็
สิบวัน
สองครั้ง
อ๋อ
ครั้งเป็นดูแรง
ครับ แล้วลุงใช้เออ โสมแดงอย่างเดียวฮอร์โมนตัวอื่นได้ใช้ไหม โสมแดงอย่างเดียวเลย
แดงแล้วก็จะมีปุ๋ย
อ๋อพวกปุ๋ยหลักปุ๋ยเกล็ดแต่พวกฮอร์โมนอาหารทั้งใบนี่โสมแดงกามิโนอย่างเดียว เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ดีครับเพราะว่าประหยัดต้นทุนแล้วก็ ของก็ขายง่ายขึ้น
ครับ
ลูกก็สวยโต
อืม
เราไม่ต้องไปใส่เยอะ
ครับ
ใช้แค่พอประมาณนี่แหละ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องบ่อยปีไม่เกินสี่ครั้งอ่ะเต็มที่เลย
ครับ อืมอืม
แต่โอเคนะก็ ทำมาทดลองมาสามปี
ครับ
ปีก็อย่างปีที่สี่มันเจอแรงเราไม่ค่อยสวยนะยอมรับว่ามันหลาย
ครับ ครับ
ทีนี้สมแดงก็หมดพอดี
อืม ครับ
ขายได้กิโลละยี่สิบมาขายสิบห้าบาทเนี่ย
ครับอืมครับ
<laughs> ได้เยอะนะ
ครับ
ปีนี้ได้ สองพันลังเนี่ยแปลงเนี้ย
เหรอ
ไม่ไม่รวมเขานะ
คุณลุงการันตีได้ไหมว่าทั้งหมดสามปีเนี่ยไม่ได้ใช้ฮอร์โมนตัวอื่นเลยใช้สมแดงอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่เลยเพราะฮอร์โมนตัวอื่นนี่ไม่ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเอาปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียวของวาย
อืม อืม ครับ
พีเนาะไม่
นะที่ ครับอาหารพืชทางใบ
ปุ๋ยก็วาย พี เนี่ยไอ้สาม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 จังหวะของ
อืม ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
ตัวอื่นนี่ถ้าจะเสริมเป็นฮอร์โมนนี่เรา
ใช่
ไม่มีเลย
อ่า
เอา
อ๋อเป็นปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ปุ๋ยเกล็ด
ปุ๋ยเสร็จแล้ว
ครับ
ปุ๋ยเกล็ด
ก็ประหยัดลงด้วยใช่ไหมคะ
ปุ๋ยเกล็ดนี่สองครั้งอ่ะใส่ปี
อ๋อแค่สอง
อืม
ละโล
ครั้งค่ะ
ครับ อืม
แล้วเราไม่จำเป็นต้องว่าไปเร่งเยอะกลัวมันใหญ่ไงขายยาก
ครับ
เดี๋ยวนี้เบอร์เล็กมันเดินคนมันจนแล้วเนาะ
ครับ อืม
อื ม
ครับเยี่ยมเลยเนาะ
เบอร์ใหญ่ส่งไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
ครับ
เออ
อืมครับก็ตอนนี้ก็คุณลุงใช้มาทั้งหมดเนี่ยนี่คือปีที่สี่เนาะเดี๋ยวขอมาสรุปตอนท้ายนิดนึงเผื่อพี่น้องเพื่อนๆตอนนี้ผมคิดว่าแชร์ไปกันไปเยอะแล้วล่ะครับนะคุณลุงอยากจะฝากความประทับใจอีกสักนิดหนึ่งครับเผื่อพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ครับครับ
ที่ทำสวนส้มนะฟังเราอยู่ครับคุณลุงฝากนิดนึงครับตอนนี้ผมว่ามีคนดูเรามากกว่าสองร้อยคน
ครับครับ ก็ถ้าสนใจสมแดงก็เข้าในเน็ตดูเนาะ
ครับ ครับ
มีคุณนายนาเลยก็ประทับใจแกจะบริการ
ครับ
อ่
ครับ
ให้ความปรึกษา
า
ครับ
แล้วก็ส่งของแน่นอน
ครับ
เราห้าวันจะฉีดจะพ่นแล้วนะของถึงเลย
อืม
เนี่ยเราไม่ต้องไปเก็บกักตุนไว้เป็นของเก่า
เออ
ครับ
สั่งเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นก็
อืม
ติดต่อแกมาสามปีนะไม่พลาดเลยโอเคทุกสิ่งทุก
อืม
อืม
สาวทั้งลูกเขย
ครับ
สองสามสวนอ่ะแกก็ส่งมาให้หมดเลย
อื
เพราะว่า
อืม
ม
ปีนี้แค่นั้นแหละเพราะว่ามันเจอโควิดบ้างเจออากาศแล้วร้อนก็คนสวนนะเนาะต้องเซฟไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สิ่งลงทุนไปมันสวยเราไม่เกินอ่ะ
ครับ
สวยสวยเรามันไม่ได้ราคาเ
อื
อืม
อาง่ายๆเลย
มค่ะ
ครับ
แกทำถูกเราก็ทำถูก
ครับอืมเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
และแต่ใส่นะไม่ทิ้งนะปีนี้สองครั้งนี่นะใส่ไปแล้ว
ครับ ครับ
ก็เรารอไปปลายปีก็มันจะออกสีหรืออะไรเราก็ไม่แน่ถ้าเราดูของก่อนเนาะ
อืมครับ ครับ
เราฉีดแป๊บเดียวมันก็สามเดือนได้ขายแล้วแค่นี้มัน
ค่ะ
อืม
ขยายเร็วเนาะ
ครับ
เรามีสูตรอยู่
นะ
แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปดูอีกแปลงหนึ่งใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่มีแปลง
อ่าอ่า
คะ
หนึ่งครับ
อ่า
ลูกใหญ่กว่านี้เหรอคะคุณลุง
พอดีวันนี้เนี่ยช่วงเที่ยงพอดี
อ่ามีลูกใหญ่ด้วย
นะอาจจะแสงตัดไปบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเนาะถือว่าคุณลุงสมศักดิ์เนี่ยเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็
แต่ก็บอกตรงๆนะคนอื่นเนี่ยคิดยังไงไม่รู้แต่ว่าของคุณลุงนี่ประสบการณ์มันได้จริงๆอ่ะเมื่อ
ให้โอกาสกับกับเราในไลฟ์สดด้วย ครับ ครับอืม
อืม
ก่อนนี่มีหนี้มีสินเนาะ เดี๋ยวนี้เราปลดหนี้อะไรบาทก็ไม่มีติดใครแล้ว
โอ้
โอ้
เอาสมแดงมา
โอ
เยี่ยม
นี่นะ
้
เออตั้งแต่
ครับ
เราปลด
สมแดง
ตั้งแต่ใช้สมแดง
หนี้ปลดสินหมด
มานะ
อืม
เออ
อืม
ก็ทำไปนี่แก่แล้วเราก็ไม่ต้องการเงินเยอะว่าว่าคนอื่นนี่อาจเขาจะได้หลายล้านเขาทำอย่างอื่นเราไม่รู้เนาะแต่ผมนี่ได้แสนสองแสนผมก็ดีใจแล้ว
อืม อืม โอ้คุณลุง
โอ้
เยี่ยมเลยประทับใจ
ยอด
ครับครับครับ
มากเลยอ๋อคุณลุงบอกว่า
เอาไหน
ใช้สมแดงปลดหนี้ปลดสินเลยเหรอโอ้
ครับครับจริงนี่ครับครับเมื่อก่อนมีหนี้มีสินเนาะ
อื
เดี๋ยวนี้สามปีมานี่เราสบายไปแล้วเพราะมันติดเยอะปีนี้นะกะว่า
ม ครับอืม
ปีนี้ถ้ามันได้สองพันลังเราก็เอาแล้วไม่ต้องเยอะ
อ่
โอ
แปลงนี้นะสอ
้
า
งพันลังเนาะราคาเราก็ไม่รู้ว่าเขา
ครับ
ค่ะ
เออ
จะให้มาเท่าไหร่
ครับอืมเยี่ยม
ค่ะ
โอเคเนาะพูดความจริงดีกว่าเนาะ
เลยครับ ครับ ครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วรบเดี๋ยวจะรบกวนคุณลุงไปอีกส่วนหนึ่งเนาะก็ตอนนี้เดี๋ยวส่วนนี้ก็คือสิบแปดไร่นะครับประมาณเดือนตุลาจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณลุงได้เลยนะครับอ่าสวนส้มนะคุณลุงสมศักดิ์นะครับนะเทพาอยู่ที่
ค่ะโอเค อ่า
ตำบลแม่สินอำเภอ
ศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยขอบคุณครับนะ
ครับครับครับ
ค่ะ
โสมแดงนะครับรู้จัก
รู้จักไม่รู้จน
ใครรู้จัก
ครับ
ใครรู้จักเรา
เรา คนนั้นโชคดีครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะท่าน
คนนั้นโชคดี
เอ็ม ดี พิสารกิติธินะครับที่ผลิตสินค้านะโสมแดงดีๆกับพี่น้องเกษตรกรและก็สมาชิกเนาะได้ทำธุรกิจและพี่น้องเกษตรกรได้ใช้โสมแดงรู้จักไม่รู้จนจริงๆครับขอขอบคุณลุงศักดิ์เทพาไว้ณที่นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูสวนต่อไปครับเดี๋ยวตามผมมานะครับสำหรับไลฟ์สดรอบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ค่
ครับครับครับ
ครับ
ะ
ครับครับ
ขอบคุณท่านก็ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจออีกส่วนหนึ่งนะ
ตามมาค่ะ
ตามมานะครับ
โสมแดง รู้จัก ไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี เย้